เบิ่ง ปีกนางฟ้าแมงกะพรุนปีกนางฟ้าค่ะ กับกุ้งสดมื้อนี้ มันเป็นแมงกะพรุนเวียดนามเด้อเนี่ย บ่เค็ม กรุบกรุบ อืม บ่มีกลิ่นอะไรหรอก แซ่บเลยจั่งซี้ล่ะ คือขายแมงกะพรุนบ้านเรานี่ล่ะ อืม ในความแมงกะพรุน บ่ได้แตกต่างกันหลาย ความกรอบคือกัน แต่นี่บ่เค็ม นุบๆเลย แซ่บกว่า แซ่บกว่า แมงกะพรุนลูกกระสุนอันนั้นอยู่ หัวกระซุยค่ะ บ่มักอ่ะ บ่คัก ก็คักอยู่แต่ว่า ไม่ค่อยชอบอะนะคะมันแข็งโพด มันกรอบโพดคือกินกระดูกกรอบเนี่ยนะหัวกระสุนน่ะอืม อืม อืม คะน้าดิบ บ่ดีดอกอย่ากินหลาย นานๆครั้งกินก็บ่เป็นหยังดอกติ ไปทอดนะเอาไปทอดซั่นไปใส่ข้าวผัด ค่ะ ละแล้วมันก็เป็นปีกอันจั่งซี้เนาะ ปีกอะเตาะอะแตะออกมาจั่งซี้ แล้วก็มีเศษขาเศษอิหยังมันจั่งซี้เข้ามาบ่แม่นว่ามันสิเป็นปีกทุกอันให้เราเดะ เออเนี่ย อืม แบบนี้ ราคาบ่แพง ต่อหัวกระสุน อร่อยกว่า อืมลม ลมพัดวีวีแล้ว ลมพัดว่อยๆ ปีนี้จะเป็นพายุดีดีอะ อืมกุ้ง ตัวใหญ่คักหลายก็บ่คักเด้อ ให้กุ้งสดนะตัวพอดีตัวทอด ทอดนิ้วโป้นิ้วชี้นี่ค่ะพอดี คำละตัว ไปค่ะ ขอลาเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ